อายยกมาสวยเยี่ยม <coughs> ชิ เอายังไม่ออกชิ 9โอ้ยสกูแบ็ก2แต้ม คู่ สวยลูกนี้เปลี่ยนโอ้โหเยี่ยม แปะมือหน่อย9ตีออกอย่างเดียวเลยเอา <coughs> นะครับ ชิ วางมาง่าย3แต้มคะแนนเป็น นั่งใช่ไหมมาเลย อ้าวเปลี่ยนด้วยโอเค เอาดรอปชน อันไหนพี่ วันนี้อะไร อ๋อ ชิโอ้โหตีเปลี่ยนครับสวยงาม อายสวยมาก เยี่ยมเปลี่ยนครับนี่เป็นครูพละ แต่ครูเป็นครูเปตอง เฉพาะเปตอง9นี่ออก เขาฟางมา ได้พี่ ได้ครับ สวยมากอาย เฮ้ยเข้าฟาง ครูก็แม่นนะ เข้าฟางมา หลายเดือนเนี่ย สวยเละกันมากินด้วยเอานี่ครับวางเปลี่ยน สวย ต่อเปลี่ยนสวยงามครับ เอาเต็มเหล็ก9สวย อายตี1ลูก สวย เปลี่ยน เอา ใครได้ สวยเอ้ย3แต้ม สวย4เอา สวยมาก การลุกตีด้วย ยกมาบอกแล้วการลุกตีแก่นออกเล่นใหม่ฟางวางแก่นมา สวยนี่ครับโอ้โห วางดีครับ10เต็ม10เลย ฟีฟ่าวางมาเปลี่ยนโอ้โหอายมา สวย นี่เห็นไหมอย่างน้อยโดนสกิดออกอายขอแค่ลายตรงๆสวัสดีครับของแท้ ฟ้าตีติดด้วยโอ้โหฟ้า ฟางวางเข้ามาสวยเหมือนเดิมนี่ครับวาง2เข้า 200% สวยฟาง2แต้ม ครับอย่าไปเล่นด้วยโอ้ห้ามใครเนาะ ไอ3แต้มเป็น 7-0 สวย เป็นมือวางโอ้ยวันนั้น วันที่ไปแข่งที่ปทุมมาแบบนี้นะ ฮอตมาแล้ว มาแล้วครับตีติดด้วยเอ้า สวยเปลี่ยนมาเอามี ฮอตเอาแก่นไม่ออกแต่เสีย2ฟ้าเข้าฟ้าวางสวยอายมา ไปแข่งด้วยที่โซล่าแต่แพ้สวยนี่ครับลายตรงสาดลายตรงๆครับ ตรงนี้แรงมากเลย อายมา นั่นแหละ เปลี่ยนด้วย สวย นี่ได้2ครับ สวยกว่านี่ครับวางเปลี่ยนครับ มาแล้วเต็มเหล็กฟางเข้ามา สวยนั่นแหละถูกต้องเยี่ยมมาก อยากเห็นอายครับ คอส ยังหรือเปล่า อายตีเปลี่ยนตีเกมตรงนี้ขอให้โชคดีอายยกมาสวยปังโอ้เกมเรียบร้อย